ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวตามหาพันธุ์มะพร้าวที่ดีกันนะครับ ที่ เครือข่ายสวนของเราได้นำไปเพาะพันธุ์และขยายพันธุ์กันต่อครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู เจ้าของพันธุ์มะพร้าวกันครับ เชิญครับ สวัสดีครับเจนีครับสวัสดีครับมนตรีครับ
สวัสดีจ้ะ
ครับนี่เป็นเจนีครับ ลูกสวนของ เอ็น ซี Coconut เราแล้วก็นี่น้องชายผมครับมนตรีที่เป็นผู้ดูแลสวนของเรา เจนีครับ พันธุ์มะพร้าวของเจนีเนี่ยที่นำไปขยายพันธุ์ต่อเนี่ย มันมีลักษณะดียังไงเนี่ยเจ๊ถึงเอาไปขยายต่อเนี่ย
ลูกมันจะดก แล้วก็ก้าน
อ่า
แล้วระหว่างก้านมันจะไม่ยาวมากจนเกินไป
อ่าครับ
แล้วต้นมันจะสูงช้ากว่า
อืมเป็นข้อสำคัญเลยต้นต้องไม่สูงเร็ว อ่าแล้ว ที่ ต้นทางของเขาเนี่ยผมดูแล้วต้นมันสูงมากเลยนะเจ๊น่าจะถึงขั้นสามสิบปีได้ไหม
ของเรานี่ตกประมาณยี่สิบห้าปีแล้ว
ยี่สิบห้าปีผ่านไปแล้ว ต้นพันธุ์เอามาจากไหนครับเนี่ย
จากฟาร์มอ่างทอง
ที่นครปฐมอ๋อ แต่ว่าฟาร์มอ่างทองนี่เป็นต้นพันธุ์ที่มีชื่อเสียงมาก ทุกยุคก่อนในยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยใครๆส่วนใหญ่ก็นิยมเอาพันธุ์จากฟาร์มอ่างทองมาขยายกัน แล้วเราเดินเข้าไปดูที่ต้นกันดีกว่าครับ